ครับผมผู้ชม <laughs> เดี๋ยวนี้ประมาณตี 5ครับผม ออกมารอ เปิ้นฮ้องว่า มารอปากทางเนาะครับเนาะ มารอลุงวีกับน้าต้อมครับผม พอดีจ่าหนึ่งบ่ว่างครับวันนี้ <laughs> จ่าหนึ่งส่งลูกพี่มาแตนครับผม นี่ครับ นี่อุปกรณ์ของเขาก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ มีซ้านะครับเนาะ มีโครงเคงครับผม มีซ้าครับ <laughs> แล้วก็มีรถคู่ใจครับผม นี่ครับผม โอเค วันนี้เราจะไป เปิ้นฮ้องว่าอำเภอแม่วางเนาะครับเนาะ จะไปอำเภอแม่วางครับผม บ้านเมืองวินนะครับ จะไปหาเห็ด เห็ดละโงก หรือว่าเห็ดไข่ห่านบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอลุงวีกับน้าต้อมครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางครับผม ออกเดินทางเลยครับผม รถน้าต้อม ยางแบนครับผม กลับไปปู้นแล้วครับผม จะไปซ่อมก่อนนะครับเนาะ หรือว่าจะไปตวยหา หรือว่าจะไปตามหาก็เดี๋ยวก็โทรหาก่อนครับ โอเคครับ ลุย สรุปว่าเดี๋ยวนี้ได้ลุยสองคนลุงวีครับผม ไป โอเคครับ ครับผม บัดเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม <laughs> มันฮ้องว่าฟ้าเริ่มเปล่งแล้วครับ เริ่ม มันฮ้องว่าเริ่มสลัวสลัวแล้วครับผม ครับ จอดรถ เดี๋ยวซื้อเสบียงครับผม แวะร้านค้าข้างทางครับ โอเค <laughs> นี่ครับผม ภาพบรรยากาศครับ ครับ ประมาณ ครับผู้ชม ตี 5 ครึ่งครับผม ตี 5:30 ครับ เดี๋ยวซื้อของแป๊บหนึ่งครับผม โอเค หลังจากซื้อเสบียงครับผม เก็บไว้ในกระเป๋า เดี๋ยวก็จะเริ่มออกเดินทางแหมครับผมผู้ชม อ้าว ซื้อของเรียบร้อยครับ ตุนเสบียงเรียบร้อยครับผม ออกเดินทางต่อเลยครับ ฟ้าเริ่มสางแล้วครับผู้ชม ฟ้าเริ่มสางแล้วยังบ่ถึงหมายแล้วครับ ได้ประมาณ 50% อยู่ครับช่วงนี้ 50% ของการเดินทางนะครับ ฟ้าเริ่มสางแล้วครับ ครับผู้ชม เริ่มใกล้ถึงหมายแล้วครับ โอ้ย ครับผม ตามป๋าวีไปครับผม โอ้ หมายค่อนข้างจะสุดยอดเลยครับ หนทางอย่างโหดเลยครับ วีลัดเลาะเข้าไปแล้ว อ้าย อ๋อ ครับ ลุ่มนี่มันมีห้วยนะ มันจะกะลุง ตี้มันเป๋นผาลุ่มนี่มันจะกะ ผาไว้ลุ่มนี่นะ ฮะ แม่นก่อ ตี้เป๋นผาหมากหินนั่นน่ะ เออ โห แล้วมาตวยนึ่งเตื้องน่ะ มาจอดเนี่ย แล้วดอยลุ่มผาเนอะ แวดนั่นน่ะ ครับผม ถึงหมายแล้วครับ ตั้งใจ๋มาสามเหลือสองครับผม ยางฮั่ว <laughs> เฮ้ย โอ้ โอ้ ก็มีซากไม้หรือว่าร่องรอยนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันเลย ครับผม สวัสดีครับ เอา พอดีวันนี้มาหาเห็ดครับผม พอดีถึงหมายกับประมาณเวลาประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณ 6 โมงครึ่ง หรือว่าเกือบ 7 โมงแล้วครับผม เราออกบ้านมาประมาณ 2 ชั่วโมงครับผม โอเคครับ ถึงหมายแล้วครับผม นี่ครับ หมายจะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เป็นป่า ค่อนข้างจะเป็นป่าทึบหน่อยนะครับ นี่รถครับผม <laughs> มาสองคนครับ ตั้งใจมาสาม เหมือนว่าน้าต้อมเกิดอุบัติเหตุครับผม ยางรั่วครับผม กลับบ้านไปก่อน เลยมาสองคนครับผม ปาวีกำลังสำรวจมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะ ว่าเราจะมีผลงานก่อครับผมวันนี้ โอเค ลุยเลยครับ ครับผมผู้ชม ครับผมเจอนี่ครับผู้ชมเนี่ย เห็ดไข่ห่านเหลืองครับผู้ชม ดูครับ เห็ดไข่ห่านเหลืองครับ นี่ เดี๋ยวผมจะรื้อ <laughs> ครับผู้ชม เดี๋ยวผมท่านผู้ชมดูครับ นี่ผู้ชม ครับ เห็ดไข่ห่านเหลืองครับ นี่ ครับผมผู้ชม โอ้ ได้อยู่สี่ดอกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผม โอ้ อันนี้เห็ดหยังเนี่ย แล้ว โอเคครับท่านผู้ชม ผมจะบอกว่าอย่างดอยดี นี่ ดีครับผม พกมีดมาตวย เฮ้ย นี่ครับผม โอ้ย โอ้ย หายไปไหนหมดแล้วครับ ครับ แสครับ นี่แมนๆ แล้วครับผม ลองแมนก่อน ต้องหาใบตองครับผม ใบตองหรือว่าใบไม้นะครับเนาะ วางเลยครับ วางพื้นเลยครับ นี่ ท่านผู้ชมได้เห็นเลยครับผม ครับผม ผู้ชม ครับผม มันแมนครับ จีมัน นี่ผู้ชม ครับผม มา <laughs> ถ่ายเย็นนะครับเนาะ โอเคครับ อันนี้บานมาครับผม บานก็ต้องได้หักครับผมผู้ชม หักไว้ครับ นะฮะ แยกตี๋นมันออกครับผม นี่บานนึ่งครับผม โอเค ใส่ตะกร้าครับ มัน ลุงวีได้ข่อยวะครับ นะก่อนลุง เออ โอ้ ข่อยมันครับ ลุงวีได้ข่อย ลุงนี่เห็ดหยังเนี่ย น้ำผึ้งก็บ่ใจ้ด้ะ โอเคครับผม ลุยต่อครับ เดี๋ยวถ้าเจอจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนครับผม <laughs> กำลังวางแผนตวยลุงวีครับผม ครับผู้ชม ครับ มาเจอเห็ดฟานนี่ครับผม นี่ เห็ดฟานครับผู้ชม เห็ดฟาน ครับผม กิ๋นได้ครับผม แป๋งส้มก็ได้ <laughs> โอเคครับผม สองดอก เก็บแต้มครับ นี่ ขึ้น เริ่มมีสีสันในแซฟของเราครับผม <laughs> ครับผมผู้ชม ครับผมมาเจอนะครับผู้ชม มันบานไปแล้วครับผมผู้ชมนะ สี่ห้าดอกครับผู้ชม นี่ครับผู้ชม ก่ำลังบานครับผม ครับผม เก็บแต้มครับ เสียดายครับผู้ชม ครับ บานใหญ่เลยครับ สี่ห้าดอกครับ ต้องเก็บครับผม นะครับผู้ชม ใจ๊ได้อยู่ครับผม โอ้ <laughs> นี่ครับ สี่ห้าดอก ลืมเอามีดมาครับผม ตะกี้เอาไปเก็บไว้ตี้รถ เดินไปกิ๋นน้ำครับผม โอเค ได้อยู่ เสียดายเลยครับผู้ชม ใหม่ๆ เลยเนี่ย น่าจะได้ไปจี่เป๋นตุ๋มบ้องครับผม เดี๋ยวลุยตวยกั๋นต่อครับ <laughs> โอเคครับผม บานไปหมดครับผู้ชม ก็เริ่มขึ้นแสแล้วครับผม แน่ โอเคครับ ลุยต่อครับผม ผู้ชม มันไปออกปืนพุ้นครับ ปืนไม้ เอาตรงนี้เลย อึ๊บ เอา ครับผู้ชม เห็ดระโงกเหลืองครับผม โอเคครับ มันมาครับ ลุยต่อ ผมผู้ชม มาเจอนี่ดอกนึ่งครับผม โอ้ นี่ข่อยมันครับนี่นะ ข่อยเล็กขนาดนี้ครับ นี่ดอกนึ่ง มันเป๋นไข่แหนแขว ครับ ดอกนึ่ง ตัดครับ ครับผม ลุยต่อครับ เดี๋ยวจะพยายาม <laughs> นี่ครับผู้ชม โอเคครับ เพราะว่าตะกี้เอาไปไว้ตี้รถแล้วนะครับเนาะ เราจะพยายามว่าจะเซาะหา พยายามครับ เต็งนะครับเนาะ แต่ไข่ครับผม ไข่หรือว่าตุ่มมัน <laughs> ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูจนได้ครับผม โอเคครับ ติดตามรับชมนะครับ ครับผมผู้ชม เจอนี่เห็นดอกนี่ครับผม โอเคครับ ใจ๊ได้อยู่ เก็บแต้มครับ <laughs> ยังไม่ได้กับไปเห็ดส้มได้อยู่ครับผม ยังไม่เจอไข่เธอเลยครับ ยังไม่เจอไข่เลยครับผู้ชมครับ ท่านผู้ชม ค่อนข้างจะเหนื่อย <laughs> มาเจอเห็ดแห่นี่ครับผู้ชม โอ้ แก่ไปแล้วครับผู้ชมนะ เสียดายครับ แก่ไปแล้วครับผม แฟว แฟว เสียดายครับผม ลุยต่อครับผม คืออันบานนี่เห็นหนึ่งอ่อนครับผม เป็น นี่ครับผู้ชม เห็ดระโงกขาวครับผม เก็บแต้มครับ โอเคครับผู้ชม เจอไข่จนได้ครับผม ไข่มันครับผม <laughs> ไข่มันครับ เจอจนได้ครับ เก็บไปก่อน มันมาครับ ผมเจอเห็ดน้ำผึ้งครับผม อยู่ข้างในครับผู้ชม <laughs> นี่ครับ สวยขนาดเลยครับผู้ชม นี่ เหลืองเหมือนน้ำผึ้งเลยครับ โอเคครับ เก็บแต้มครับ ครับผมผู้ชม ชมครับ ให้ท่านผู้ชมดูครับผม นี่ครับผู้ชม ครับ สองลูกโตๆ ครับผมผู้ชม นี่ไข่มันครับ โอเคเลย นี่ไข่ใหญ่ครับผู้ชม มาผู้ชม <laughs> ลุยต่อ นี่ครับ ไข่ใหญ่ครับ โอเคครับ ลุยต่อครับผม ผู้ชม นี่ครับ <coughs> เห็ดแดงครับผม <laughs> โอเคครับ ผู้ชม กำลังออกครับผม ได้อยู่ เก็บแต้มครับผม ครับ เจออีกดอกหนึ่ง โอ้โห สุดยอดเลยครับ <laughs> มีอยู่ดอกเดียวครับผม โอเคอยู่ครับ เก็บแต้มครับผม เห็ดแหนมแปง โอเคครับ เก็บแต้มได้อยู่ครับ ชมครับ ในสุดเจอข่อยมาครับผู้ชม ท่านผู้ชมดูครับ โอ้ เหนื่อยนะครับ นี่ ชม ข่อยครับ กำลังออกผู้ชม ครับ โอ้ นี่ครับ กำลังออกเลย โอ้โห มีแค่เดียวเนี่ย มีลูกเดียวครับผู้ชม นี่ ได้หนึ่งลูกครับ โอเคอยู่ครับ เก็บแต้ม บ่ฮู้ว่าภาคอื่นมีก่อนะครับ นี่ครับ แต่ภาคเฮาเปิ้นฮ้องเห็ดน้ำเกลือครับผม นี่ครับ มันจะมีแบบ นี่ครับ แต่เป๋นเห็ด มันก็ดีกิ๋นนะครับ แต่มันบ่อร่อยครับผม เห็ดน้ำเกลือครับ โอเค เดี๋ยวไปหาเห็ดตี้มันดีกิ๋นดีกว่า ผมเจอไข่เห็ดระโงกนี่ครับ นี่แม่นปะเนี่ย เออ ใช่ครับผู้ชม นี่ นี่ครับ อร่อยครับผู้ชม นี่ บ่ฮู้ว่าภาคอื่นมีก่อนะครับ โอ้ บ่มีแล้วก็เนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมมาดูครับผู้ชม อึ๊บ เปิ้นฮ้องว่า เอ้า กำนี่ก่อนครับ อึ๊บ ครับผู้ชม นะ อุ๊ย เออ ตกครับผู้ชม โอ้ย ซ้ำเขียมอยู่เนี่ย เนี่ยครับผู้ชม แน่ ถ้าภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่า เห็ดขะหลำหมานะครับเนาะ หรือว่า ภาคเหนือฮ้องนะครับ ถึงออกจะหยาบไปหน่อยนะครับ แต่มันเป๋นกำเมืองครับผม แต่อร่อยนะครับ เฮาต้องคัดไอ้สีนะครับ สีผิวมันหรือว่าสีเหลืองนี่ออกก่อนครับผม แล้วข้างในมันจะเป๋นดำๆ เอาจี่กะลำนะครับ จี่กะลำ แก๋งก็ได้ โอเคครับผม ได้สามลูกผู้ชม โอเคครับ เก็บแต้ม นี่ เห็ดก็เริ่มแล้วครับผมผู้ชม ครับ เดี๋ยวผมเจอไอ้ เปิ้นฮ้องว่าไข่เห็ดละโงกครับผม นี่ผู้ชม โอ้ สองลูกครับผู้ชม ครับ นี่ให้ชมดูนะครับ สองลูกครับผู้ชม ไปครับผู้ชม อ๋อ โอเคครับผม หนึ่งลูกครับผู้ชม ลูกนี้เนาะ หนึ่งลูกครับ มันตึงอย่างนี้ เฮ้ย นี่หน่อย ครับผมผู้ชม ลูกสองลูกครับผม น่าจะมีอีกสักลูกนะ น่าจะมีอีกสักลูกไหม อุ้ย ครับผม สองลูกผู้ชม ครับผม เห็ดละโงกครับ อึ๊บ นี่ผู้ชม นี่ สวยๆ นะครับ ยังพอมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม โอเคครับ เฮ้ย โอเค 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 ครับ ได้ไข่ ได้บานมานะครับเนาะ ได้เห็ดหลายๆ อย่างครับผม อยากได้ที่มันเป็นไมโครโฟนครับผม ต้องไปตามหากันครับผม แหม นี่เห็ดแดงนะม้อยครับ เห็ดแดง เก็บหมดแล้วเนาะ กลัวมันออกใหม่นี่เนาะ <laughs> ครับผม นี่ครับผม มาสองคนครับ รถเครื่องมาคนก่อนครับ มาตวยลุงวีอ่ะ ครับผม ลุงวีป้อยนึ่งอ่ะ ลุงวีโฮงงัวขายป๋าเมื่อก่อนอ่ะ ครับ ลุงวีแม่ผาเขานะ นี่ครับผม ครับ บ่าเดี่ยวบ่ขายป๋าแล้วครับ เจอเห็ดแดงนี่ครับ มันจะมาก็เห็ดแดงก็เหมือนกันนะ โอ้โห สวยขนาดนี้ครับ นี่ครับผู้ชม ดู ดอกนะครับ อื้อหือ นี่ครับผมผู้ชม สวยขนาดครับ เก็บแต้มก่อน ไม่กี่นะครับผู้ชม ฮะ เหมาะขนาดเลยครับ บานใหญ่เลย <laughs> บานอย่างใหญ่ครับผู้ชม แข็งอยู่ครับ ผม โอ้ นี่เห็ดสีนี่ครับผู้ชม โอ้ หลายสี ดอกนึ่งอยู่ นี่ครับ ต้องได้คุ้ยได้เขี่ยครับผมผู้ชม นี่ครับ นี่สีนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าบ่คุ้ยบ่เขี่ยบ่เจอครับผมผู้ชม ได้คุ้ยได้เขี่ยนี่ครับผม ผู้ชม ตกแต่งครับ <laughs> สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาให้ชมดูใกล้ๆ เลยครับ นี่ผู้ชม ไม่ต้องได้คุ้ยได้เขี่ยครับผม เนี่ย โอ้โห แดงสะใจครับผม <laughs> ครับผม เดี๋ยวเก็บให้ท่านผู้ชมดูครับ นี่คุณผู้ชม โอ้ ใหญ่ครับ ดอกหนึ่ง อึ๊บ สองดอกครับผม สามดอก ครับ สี่ ห้า หก เจ็ดดอกครับผู้ชม โอเค สุดยอดเลยครับ ท่านครับผม มาลุง ขอเห็ดหน่อย <laughs> ครับผม ฝีมือลุงวีครับผม แน่ เพราะว่ามันไก๋กั๋นครับผม มัน <laughs> เตียวคนละตี้กั๋นครับ วันนี้มาปะกั๋นตี้รถแล้วก็นัดกั๋น หรือว่าวางแผนกั๋นจะไป ถูกต้องครับผม เออ ลุงวีเจอนะครับผู้ชม เนี่ย <laughs> ออกข้างทางเดินนะครับผม โอ้โธ่ โอเคครับผม อ่ะ แสดงว่าหมานๆ อยู่ครับ โอเค ลุยต่อเลย ออกข้างตางนะครับ พอลุงวีได้เนี่ยผู้ชม เอ้ย อย่างใหญ่เนี่ย เขายังมาหอนกั๋นเนี่ย <laughs> ผู้ชมดูนะ ตะวีได้ครับผม
นี่ครับผม
นั่นแหละ วัดเธอ เนี่ยครับผม หกเจ็ดดอกกันครับ จี่มันเนาะ ค่อย ค่อยจุ่มๆ ครับผมเนี่ย เนี่ยครับผู้ชม มันน่าเชื่อครับผม เออ ออกข้างตางเนี่ยครับ <laughs> เอามาหันครับผม ลุงวีหัน แมนๆ ครับ ลุยต่อครับผม ครับผู้ชม มาเจอครับผม ได้ไข่ห่านเหลืองนี่ ดอกเดียวครับผม กู้มีนะโม <laughs> โอเคครับผม นี่ครับผู้ชม ไข่ห่านเหลืองครับ โอเค โชคดีอยู่ครับผม คุณผู้ชม ผมเจอเห็ด เปิ้นว่าเห็ดค่อนข้างจะหายากนะครับ เดี๋ยวนี้บ่ล่ำหันเลยครับผู้ชม นี่ครับ เปิ้นฮ้องว่า นี่ครับ เห็ดถ่านบี้ครับผมผู้ชม จื้อของมันคือถ่านบี้นะครับ ตางเหนือเปิ้นฮ้องนะครับ เวลาถ้าเฮาโดนมัน มันจะออกดำๆ เหมือนถ่านไฟครับผม นี่ครับ <laughs> เห็ดถ่านบี้ครับผม โอเค หายากเหมือนกันครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเลยครับผม ลุยต่อครับ นี่ครับผู้ชม หนทางครับผม ค่อนข้าง อุ้ย ค่อนข้างจะชันขนาดครับผู้ชม ดูห้วยครับ ลำห้วย นี่ครับ กับทางเดินที่ขึ้นไปสันดอยครับผม เจอนี่แหมเห็ดนึ่งผู้ชม นะครับ เห็ดก่อทรายครับ นี่ครับ ก่อทรายครับผม ก่อทราย โอเค เก็บแต้มครับ ครับผู้ชม ได้คุ้ยได้เคลียร์ครับผม เจอครับ อึ๊บ เฮ้ย นี่ครับผู้ชม เห็ดแดงหน้าม้อยครับผม นี่ โอเคครับผม หอมครับ อึ๊บ นี่แหมดอกนึ่งครับผม สองดอกครับ ผู้ชม ผมมาค่อนข้างจะสูงกันนะ <laughs> นี่ครับผู้ชม ครับผม นู่นครับผม เห็นไหล่เขาเลยครับผม ผมมาบนดอยนะครับ สูงขนาดนะครับ เห็นเป็น เหมือนเป็นหมู่บ้านครับผู้ชม ชมดูครับ นี่ครับ ขึ้นมาสูงอย่างสูงเลยครับผมผู้ชม นะครับ หันบ้านเขาเลยครับ อยู่ต๋ามร่องดอยนะครับเนาะ นี่ครับ สุดยอดเลยครับผม ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับผม เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผม ครับผม ครับ เห็ดระโงกเหลือง เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับ แป๋งกล้องแป๊บครับ นี่ท่านผู้ชม ครับ เห็ดระโงกเหลืองออกครับ สวยๆ เลยครับ สองดอก โอ้ เห็ดโคนก็ออกครับ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคครับผู้ชม เห็ดระโงกเหลืองครับ ต้องหักใบเหมือนเดิมครับผม แยกครับ ไข่มันมีหน่อยหมดเนี่ย โอ้ ไมโครโฟนครับผม นี่ครับ ครับผม ลองเดินตามหาลุงวี เจอครับผม ได้เห็ดแดงนี่หนึ่งดอกครับคุณผู้ชม นี่ครับผม หนึ่งดอก อากาศค่อนข้างจะร้อนแล้วครับ หน้าเห็ดแตกหมดเลยครับผม แต่ก็ดีไปอย่างครับ ถ้าไม่มันแข็งหน่อยครับผม บ่เปียกหรือว่าบ่เละเนาะครับเนาะ มาทำให้มันเสียง่ายครับ <laughs> นี่ครับ นี่ เห็ดแดงครับ ตามหาลุงวีกันต่อครับ มีไหน ครับผม เดี๋ยวนี้ก็เจอลุงวีแล้วครับ มาเจอกันตี้รถแล้วครับผม โทรหากัน มาเจอกันตี้รถครับผม นี่ครับ ก็ผลงานครับผู้ชม คนซอกก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ มีมาเยอะเหมือนกันครับผม แต่เห็ดมันก็บ่ค่อยเยอะครับผม ก็แต่ละคนมาก็ได้ คนไหนก็ปอกิ๋นปอแก๋งครับผม บ่ได้หรูหราปะปั้นหรูหราจ๋นถึงว่าขั้นตี้ได้เอาไปขายนะครับเนาะ นี่ครับผม นี่เป๋นผลงานของผมครับผม นี่ ก็จะได้ไปเนี่ยครับผม ผู้ชม เห็ดแดง เห็ดถ่านบี้ครับผม เห็ดแดง เห็ดถ่านบี้ เห็ดไข่ห่าน เห็ดหอมนะครับเนาะ แล้วก็เป๋นไข่มันครับ ไข่เห็ดระโงกนะครับ เห็ดไข่ห่านนะครับ อันนี้ของลุงวีครับผม ลุงวีก็เห็ดคล้ายๆ กั๋นครับผม แต่ตี้ในถุงนี่เป๋นอันบานครับ ตี้ได้ช่วงก่อนตี้เข้าไปในหมู่บ้านนะครับเนาะ <laughs> พอดีมาได้เห็ดไอ้แถวนอกนะครับ แถวข้างนอกครับ นอกหมู่บ้านเนาะครับเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวก็จะได้ไปต้ม ปอต้มปอแก๋งกั๋นครับ อย่างใดก็ฝากสำหรับช่องกดเหลืองเมืองเหนือนะครับ เซาะว่าหากิ๋นครับผม แบบเมืองๆ ครับผม เดี๋ยวผมกับลุงวีก็จะต้องได้กลับก่อนแล้วครับผม เพราะว่ามากี่ชั่วโมงแล้วลุง 3-4 ชั่วโมงแล้วเนาะ
4 ชั่วโมงเลย
4 ชั่วโมงแล้วครับผม นะครับ เดี๋ยวจะต้องไปกลับไปทำงาน ผมไปขายของ ลุงวีก็ไปทำงานนะครับเนาะ ครับผม นี่ก็ขอฝากด้วยนะครับ ช่องกดเหลืองเมืองเหนือครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมวันนี้ครับผม เป็นกำลังใจกันกำ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม อ้าว ลุงวี ลุงวีนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าบ่เกยกล้อง เล่นกล้องดีขนาดครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม